สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดี Everyday ครับ ช่องที่จะนำสาระดีๆ มาให้คุณในทุกๆวัน วันนี้เรามีเรื่องที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง หรืออาจจะกำลังสงสัยกันอยู่นั่นก็คือ ทำไมเกมไพ่อย่างโป๊กเกอร์ ถึงถูกนับว่าเป็นกีฬาได้ล่ะ มันเป็นแค่เกมวัดดวงไม่ใช่เหรอ วันนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคำว่ากีฬาเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่กิจกรรมที่ต้องใช้แรงกายเสมอไป แต่มันคือการแข่งขันที่เน้นทักษะและความสามารถภายใต้กติกาที่ชัดเจน ซึ่งโป๊กเกอร์เข้าข่ายนี้เต็มๆเลยครับ หลายคนอาจจะคิดว่าโป๊กเกอร์คือเกมแห่งโชค ห้าสิบต่อ ห้าสิบ แต่สำหรับมืออาชีพแล้ว ดวงเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กน้อยเท่านั้นครับ ในระยะยาว คนที่มีทักษะเหนือกว่าจะเป็นฝ่ายชนะเสมอ เหมือนกับที่นักฟุตบอลเก่งๆ พาทีมคว้าแชมป์ได้บ่อยกว่านั่นแหละครับ แล้วทักษะที่ว่ามันคืออะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยคือ ทักษะการวิเคราะห์และคณิตศาสตร์ครับ ผู้เล่นต้องคำนวณความน่าจะเป็นในหัวตลอดเวลาว่าไพ่ใบต่อไปคืออะไร โอกาสชนะของเรามีแค่ไหน คุ้มที่จะสู้ต่อหรือเปล่า และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ทักษะทางจิตวิทยาครับ คุณต้องอ่านคู่ต่อสู้ให้ออก สังเกตทุกอย่างตั้งแต่สายตา ท่าทางการวางชิป เพื่อเดาว่าไพ่ในมือเขาดีจริง หรือแค่แกล้งทำเป็นเก่ง หรือที่เราเรียกกันว่าบลัฟนั่นเองครับ ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องเก็บสีหน้าของเราให้เรียบที่สุด หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อของ Poker Face นะครับ โป๊กเกอร์ไม่ใช่แค่การเล่นไปทีละตา แต่มันคือการวางแผนและกลยุทธ์ครับ ผู้เล่นเก่งๆ จะมองเกมยาว รู้ว่าเมื่อไหร่ควรรุก เมื่อไหร่ควรถอย และต้องบริหารเงินทุนของตัวเองอย่างมีวินัยครับ และอีกอย่างที่หลายคนนึกไม่ถึงก็คือ ความแข็งแกร่งของจิตใจและร่างกาย การแข่งทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ ใช้เวลานานมากนะครับ บางที แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน ติดต่อกันหลายวัน ผู้เล่นต้องใช้สมาธิและความอดทนสูงมากๆ ไม่ต่างจากนักกีฬาประเภทอื่นๆ เลยครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละครับทำให้หลายประเทศทั่วโลก ให้การยอมรับโป๊กเกอร์ว่าเป็นกีฬาที่ใช้ความคิดหรือ Mind Sport มานานแล้ว มีการแข่งขันระดับโลก มีนักกีฬาอาชีพ และข่าวดีสำหรับบ้านเราก็คือ คณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกท ได้ประกาศรับรองให้โป๊กเกอร์ เป็นชนิดกีฬาอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมการแข่งขันในเชิงทักษะ ไม่ใช่การพนันครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยนะครับ โป๊กเกอร์ได้รับการยอมรับว่าเป็นกีฬา เพราะมันคือเกมที่ผลแพ้ชนะขึ้นอยู่กับทักษะมากกว่าดวง ต้องใช้ทั้งการวิเคราะห์ จิตวิทยา การวางแผน และความอดทนสูง แม้จะยังมีภาพลักษณ์ที่เกี่ยวกับการพนันอยู่บ้าง แต่ในแง่ของการแข่งขันแล้ว มันคือการวัดกันที่สมองและกลยุทธ์อย่างแท้จริงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจโลกของโป๊กเกอร์ ในมุมมองของกีฬามากขึ้นนะครับ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กด Subscribe ช่องสาระดี Everyday กันไว้ด้วยนะครับ